พาชมพันธุ์ไผ่สะดิ้งกันนะครับ ยามเช้าที่ ถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ชมกันตลอดนะครับ ไผ่สะดิ้งปลูกสร้างรายได้ พันธุ์ไผ่สะดิ้งที่ให้ผลผลิตดีนะครับ มันเป็นไผ่ชนิดที่ออกหน่อดีตลอดทั้งปีสำหรับท่านที่สนใจพันธุ์ไผ่ที่ออกหน่อดี ปลูกง่ายโตเร็วให้ผลผลิตดีตลอดทั้งปีนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ย พันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ไผ่ที่ชนิดที่ออกหน่อดี แล้วก็ให้ผลผลิตดีออกนอกฤดูนะครับ รสชาติดีแล้วก็ให้ผลผลิตดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่สนใจจะปลูก ห้า ต้น สิบ ต้น หรือว่าปลูกสักร้อยต้นก็จะดีมากๆเลยสำหรับท่านที่สนใจ ชุดนี้เป็นชุดที่ยังไม่มีใครจองนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับไผ่สะดิ้งที่ปลูกและสร้างรายได้นะครับ จริงๆแล้วลำต้นเขาไม่จำเป็นต้องเป็นต้นใหญ่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตอใหญ่นะครับ แต่ที่เราจะต้องดูเป็นพิเศษก็คือรากเขา ดีไหมนะครับ เขาจะโตเร็วไหม เขาจะเดินเร็วไหม เขาจะติดเร็วไหม ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าได้ตอคุณภาพที่ดี แล้วก็รากแข็งแรงพอนะครับ เวลาเราปลูกมันก็จะโตเร็ว เพราะฉะนั้นไผ่ บางชนิดนะครับที่ รากเขาไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกเขาก็จะโตช้านะครับส่วนไผ่สะดิ้งที่ผมมีอยู่ชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่พร้อมปลูกด้วย สำหรับท่านที่สนใจก็ พูดคุยกันได้เลยนะครับ ไผ่สะดิ้งชำถุงพร้อมปลูกนะครับ ท่านที่สนใจต้นพันธุ์ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ โทรสายตรงกันเข้ามาได้เลย แอดไลน์หรือว่าโทรสายตรงพูดคุยกันได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ หรือว่าโทรสายตรงแอดไลน์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยครับ